สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนได้มารับทราบกันอีกแล้วนะคะ ความรู้เล็กๆน้อยๆที่จะเอามานำเสนอให้กับทุกท่านในวันนี้ก็คือ วิธีการเข้าไปล้างประวัติการชมแบบทางลัดนะคะ โดยที่ปกติเราจะต้องเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็ไปที่ประวัติ แล้วก็ไปที่ลบ แล้วก็มันจะมีให้ลบตั้งแต่วันที่วันนี้หรือว่าวันที่กำหนดหรือว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นนั่นเองค่ะ อันดับแรกก็ให้เราเข้าไปที่ YouTube
พิมพ์ออก YouTube ลองค้นหาเพื่อเริ่มต้นคุณปุ่มวันยูไอโฮมพิมพ์ออกตัวบันทึกพิมพ์ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มตัวเลือกขั้นสูง YouTube หน้าแรก O P T S 7 70 4
แล้วก็ไปที่คำว่าคุณ
คุณ
โอเค แล้วก็ไปที่คำว่า
แคประวัติดูปุ่มประวัติการเข้าชมรายการนี้ดูเพลย์ลิสต์ปุ่มดูทั้งหมดปุ่ม
จะเข้าไปที่คำว่าดูทั้งหมด หรือว่าจะเข้าไปที่คำว่า
ดูปุ่มประวัติการเข้าชมรายการนี้ไม่มีวิดีโอปุ่ม
ประวัติการเข้าชมก็ได้นะคะ
ประวัติการเข้าชม
แต่ที่มันบอกว่ารายการนี้ไม่มีวิดีโอเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งลองไปทำมาสดๆร้อนๆ หลังจากที่เราเข้าไปตรงประวัติการชมหรือว่าไปตรงคำว่าดูทั้งหมดแล้วก็ให้เราแตะตรงขวามือบน
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
ตัวเลือกเพิ่มเติม
หยุดเก็บประวัติล้างประวัติการดูทั้งหมด
ล้างประวัติการดูทั้งหมดนี่ตรงนี้เลยนะคะ
หยุดเก็บประวัติการดูชั่วคราวล้างจัดการประวัติทั้งหมดรับชมหน้าทีวีความช่วยเหลือหยุดเก็บประวัติการดูตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
เท่านี้เองค่ะทุกคนก็จะสามารถล้างประวัติได้แล้วนะคะทุกคน
ดู YouTube YouTube แล้ว
ค่ะก็
ตัวบันทึกเสียงแบบง่ายระดับโปร
มีประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ